สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาทำการแจก ไอ ดี เกม PES สองพันยี่สิบเอ็ด กันนะครับ โดยเงื่อนไขก็มีอยู่ว่า ช่องของผมเนี่ยต้องมียอด Subscribe ถึง หนึ่งพัน นะครับ และผมก็จะทำการแจกให้ หนึ่ง คนนะ สำหรับ ไอ ดี นี้มันก็ไม่โหดอะไรหรอกครับ แต่ว่ามันมีคริสเตียโน Ronaldo Iconic Moment ของเรอัลมาดริดนะครับ โอเค ก็ให้ทุกคนไปกด sub ให้ผมนะ ผมจะฉลอง หนึ่งพัน sub โดยการแจก ไอ ดี นี้นะครับ ก็หน้าตาก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนกติกาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ รอถึง หนึ่งพัน sub แล้วก็ค่อยคิดอีกทีนะครับ เราก็มาดูตัวนักเตะกันเลย มาดูที่ตัวสำรองก่อนนะครับ ก็จะมีนะครับ ชูโปโมติง แรดฟอร์ด ตำนานกวาดิโอล่านะครับ พูลิสิต อาเกโร จอร์จินโย อินซินเย่นะครับ โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับ นี่ครับ มีโดแจกฟรีด้วยนะ เวอร์ชั่นของยูเวนตุสนะครับ มี Ronaldo นะครับ เบนเซม่า อาเซนซิโอ เมสซี่นะครับ มีกองเต้เวอร์ชันนี้นะครับ ก็โหดนะ เวอร์ชันนี้แบบสุดๆ ดูครับ ค่าพลังแบบ เก้าสิบเก้า ตัน ห้า ค่าพลังนะ รวดเลย เนี่ย มีฟิลโฟเดนนะครับ เก้าสิบเจ็ด มีคายวอลเกอร์ครับ มีเดวี่ มี เอ โอ อาร์ เมนดี้นะครับ นี่ฮะ ก็จะมีนี่เลยผู้รักษาประตูสุดเหนียวของสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ยานซอมเมอร์นะ มี Ronaldo หลายร่างมากเลยครับ แล้วก็มีบอลทองต่างๆ มีเมซุตโอซิลด้วย อ่า หน้าตาก็มีประมาณนี้เลยครับ นี่คือหน้าตาของนักเตะทั้งหมดที่มีนะครับ นี่ประมาณนี้เลย สเกลครับมี สิบสี่ นะ ก็จะมีบาร์ซ่ายูเวนตุสนะครับ ส่วน manager เนี่ยจะมี ห้า คนนะ มีแผนนี้ด้วยครับ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ นะ นี่ฮะ ถือว่าเป็นแผนที่แรนะครับ มีจัวลาปอต้าด้วยครับ ก็คืออ่าคนนี้เนี่ยเป็นมาเซโลเบียลซ่านะครับ ของลีดยูไนเต็ดนะ มีกลางรุกสองตัวนะครับ นักเตะก็มีประมาณนี้นะครับ มีทองหนึ่งร้อยนะ แต่ว่าผมจะมาเปิดให้ดูนะ เปิดแพ็คอังกฤษครับ ไม่จำกัดครั้ง อ่า ไม่จำกัดครั้งในการเปิดครับ เชลซีครับ เบอร์สิบเก้านะ เมสันเมาส์นะ ได้มาเพิ่มมาหนึ่งตัวแล้วครับ เมสันเมาส์ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ไอ ดี นี้ที่จะแจกฟรีนะเป็น ไอ ดี ไก่นะครับที่ผมเปิดแล้วก็ไม่ได้เล่นนะครับใครที่อยากได้ก็กดซับให้ถึง หนึ่งพัน นะแล้วก็กติกาก็จะมาอีกทีนึงนะ ก็เป็นกติกาที่ให้ร่วมสนุกไม่ยากหรอกนะครับเดี๋ยวจะคิดแบบง่ายๆ easy นะ อย่าลืมกดซับให้ถึง หนึ่งพัน นะครับผมก็จะมาทำการแจกเลยโดยทันทีนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับ